ก็สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้บอกใช้ไอทีก็ จะมาแชร์เทคนิควิธีการเกี่ยวกับการใช้อีเมลนะครับ เนื้อหาวันนี้ ก็จะมาบอกวิธีการ เพิ่มบัญชี Gmail ลงในแอป Gmail นะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย เมื่อเราเข้ามาที่แอป Gmail ก็ให้เราแตะตรงที่รูปโปรไฟล์ด้านบนครับ แตะเข้าไป จากนั้นก็แตะเพิ่มบัญชีอื่น เมื่อเราเข้ามาหน้านี้เขาก็จะมีตัวเลือกให้เรา ก็จะมี Google Outlook Hotmail Yahoo และอื่นๆครับ เราใช้อันไหนก็ เลือกได้เลยครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็ใช้ บัญชี Gmail ก็คือ Google ครับ ก็ให้เราแตะเข้าไปที่ Google ทำการปลดล็อกหน้าจอ จากนั้นก็ให้เราลงชื่อเข้าใช้งานกับบัญชี Google ครับผม ก็ให้เราป้อนที่อยู่ Gmail ของเราลงไปได้เลย เมื่อเราป้อนที่อยู่ Gmail ของเราเสร็จสิ้นก็ให้เราแตะถัดไป แล้วเขาก็จะให้เราป้อนรหัสผ่าน Gmail ของเราครับผม ก็ให้เราป้อนลงไป เมื่อเราป้อนรหัสเสร็จสิ้นแล้วก็แตะถัดไปได้เลย จากนั้นเขาก็จะมีคำแนะนำเกี่ยวกับการบริการของ Google หรือว่านโยบายของเขาครับผม ก็ให้เราแตะฉันยอมรับ เพียงเท่านี้บัญชี Gmail ของเราก็จะถูกผูกไว้กับแอป Gmail แล้ว ซึ่งเราสามารถเช็คได้โดยการแตะตรงที่รูปโปรไฟล์ ก็จะเห็นว่าบัญชี Gmail ของเราได้ถูก เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งบัญชี Gmail ของเราก็จะถูกลิงก์หรือว่าเชื่อมกับแอปต่างๆของ Google นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Chrome Google Map Play Store หรือว่า YouTube และอื่นๆ ถ้าเราต้องการใช้บัญชี Gmail ที่เราเพิ่มเข้ามาก็แตะ ได้เลย เขาก็จะเด้งเข้ามาตรงที่ หน้า Gmail ของเราแนะนำเพิ่มเติมครับสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมท่านไหน มี Gmail หลายตัวแล้วต้องการลบออกจากแอป Gmail นี้ก็สามารถทำได้ครับผม ก็ให้เราแตะตรงที่รูปโปรไฟล์ จากนั้นก็ให้เราแตะคำว่าจัดการบัญชีในอุปกรณ์นี้ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้ก็ให้เราเลือกบัญชี Gmail ที่เราต้องการลบออกครับผม อย่างเช่นผมต้องการลบบัญชี Gmail ตัวนี้ก็แตะเข้าไป แล้วแตะนำบัญชีออก เขาก็จะให้เรายันอีกครั้งครับ โดยการแตะนำบัญชีออก ซึ่งผมจะไม่นำบัญชีนี้ออกนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเพิ่มเข้ามา ถ้าเพื่อนๆต้องการก็ให้แตะนำบัญชีออกได้เลยครับ และบัญชี Gmail ที่เราได้เพิ่มเข้ามาในแอป Gmail ก็จะทำการลิงก์หรือว่าเชื่อมกับ บัญชี Google ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น Play Store Google Chrome YouTube Google Map และอื่นๆครับผม โอเค ถ้าเราต้องการเช็คดูก็ให้เราออกจากแอป Gmail ได้เลย เข้าไปที่ Play Store ก็ให้เราแตะตรงที่ไอคอนรูปโปรไฟล์ด้านบน แตะตรงที่บัญชี Gmail ก็จะเห็นบัญชี Gmail ของเราที่ได้ทำการเพิ่มเข้ามาแล้วครับ ถ้าเราต้องการใช้ก็แตะเลือกได้เลย ไปดูที่แอป Google Map ครับ แตะเข้าไปได้เลย ก็ให้เราแตะตรงที่ไอคอนรูปโปรไฟล์ด้านบน แตะตรงที่ไอ้ลูกศรที่ชี้ลงหรือว่าบัญชีนี้ก็ได้ ก็จะเห็นบัญชี Gmail ตัวใหม่ที่เราเพิ่มเข้ามาแล้วครับ ซึ่งแอปตัวอื่นเราสามารถเช็คได้เหมือนกันครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรเพื่อนๆและท่านผู้ชมก็ลองนำเอาวิธีเหล่านี้ไปใช้กันนะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ